สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีพฤษภจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Nine of Swords นะครับหรือไพ่9ดาบ ไพ่ใบนี้เป็นภาพผู้หญิงคนนึงที่นอนฝันร้ายเห็นไหมครับและเหมือนกับเขายังเหมือนกับลบความทรงจำเลวๆร้ายๆไม่ได้เลยอ่ะฉันไพ่9ดาบใบนี้เหมือนกับใครหลายคนเหมือนกับ ฝันร้ายเสียใจผิดหวังกับความรักที่เหมือนกับอาจจะเหมือนกับนอนตรงนี้แล้วเหมือนกับไม่มีคนข้างกายอ่ะหรือเหมือนกับถูกทำร้ายในฝันในความทรงจำอยู่หรือผ่านเรื่องราวร้ายๆมาครับ ฉันไพ่9ดาบทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีพฤษภท่านเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเหมือนกับผิดหวังกับความรักมาเยอะหรือตอนนี้คุณอาจจะกำลังร้องไห้คิดถึงคนรักคิดถึงคนที่จากไปคิดถึงคนที่ทำร้ายเราหรือความทรงจำร้ายๆเนี่ยมันยังคงอยู่ในหัวเราอยู่อะความทรงจำหมายความว่าฝันร้ายฝันถึงคนที่เรารักฝันถึงแฟนเก่าฝันว่าถ้าเกิดวันนั้นเราไม่ทำกันเสียใจถ้าเกิดวันนั้นเราไม่ทำร้ายกันวันนี้เป็นหน้าต่างเห็นไหมครับวันนี้จะมีกันอยู่หรือเปล่า ฉันไพ่9ดาบขอทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีพฤษภในท่านคุณอาจจะร้องไห้เสียใจผิดหวังอยู่ตอนนี้เพราะคิดถึงคนที่คุณรักอะหรือเพราะนึกถึงคนที่รักนะครับหลับตาไปก็เห็นหน้าเขาหลับตาไปก็คิดถึงเขานะครับหรือว่าเวลาอยู่คนเดียวเนี่ยก็คิดถึงเขาที่เคยนอนกอดกันเคยอยู่ด้วยกันเคยมีความสุขด้วยกันน่ะ ฉันไพ่9ดาบขอทำนายแบบนี้ว่าคุณอาจจะฝันร้ายแต่เห็นไหมครับ ฝันร้ายของคุณเนี่ยถ้าเกิดคุณต้องการที่จะเลิกร้องไห้เลิกเจ็บปวดเลิกเสียใจเนี่ยมีไพ่หลายใบว่าขึ้นมาว่า9ไม้เท้าหรือ Nine of Wands ครับ หมายความว่าถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักมาหลายเดือนแล้วเนี่ยหมายความว่าอะไรเกิน5เดือนเกิน6เดือนเกิน9เดือนแล้วเนี่ยผมทำนายเลยว่าที่คุณฝันร้ายในวันนี้หรือที่คุณฝันร้ายอยู่ตอนนี้หรือคนที่เคยฝันร้ายเคยผิดหวังเคยเสียใจเนี่ย ถ้าคุณตื่นมาพบความจริงนะครับคุณจะเข้าใจเลยว่าถ้าเกิดเราผ่านเรื่องราวร้ายๆไปได้ถ้าเกิดเราผ่านความฝันนี้ไปได้ผ่านความฝันร้ายนี้ไปได้ผ่านความเสียใจความเจ็บปวดและเผชิญหน้ากับมันไปให้ได้ล่ะ ไพ่ใบนี้เลยบ่งบอกว่าคุณจะพบเจอแสงสว่างที่ดีครับ ชั้น9ไม้เท้าขอทำนายแบบนี้เลยว่าชาวราศีพฤษภเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับเป็นเดือนแห่งการที่คุณอาจจะหลุดพ้นจากฝันร้ายเพราะคุณอาจจะเหมือนกับอยู่กับมันมานานแล้วเจ็บปวดกับมันและยอมรับมันไปแล้วอะ ใครหลายคนอาจจะเหมือนกับไม่อยากจะเจ็บเลยไม่อยากจะร้องไห้เลยอยากจะหลุดพ้นแล้วไม่อยากจะร้องไห้ไม่อยากจะฝันร้ายแล้วไม่อยากจะเจ็บปวดกับเขาแล้วไม่อยากจะคิดถึงเขาแล้ว นะครับไพ่ใบนี้ก็เลยเหมือนกับก้าวไม้เท้าผมทำนายถ้าคุณไม่อยากจะทำไม่อยากจะร้องไห้อะคุณร้องไห้เถอะ คุณเจ็บปวดเถอะคุณฝันร้ายเถอะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณฝันร้ายเมื่อไหร่แล้วคุณเจ็บปวดกับมันมากพอเมื่อไหร่เนี่ยแล้วคุณเข้าใจความจริงอยู่กับมันไม่ได้และผ่านมันไปให้ได้เนี่ยคุณจะกลายเป็นคนที่คนหนึ่งที่ก้าวไม้เท้าเห็นไหมครับจะกลายเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกเลยว่าเราเหมือนกับเริ่มเห็นแสงสว่าง เริ่มแข็งแกร่ง นะครับเริ่มอยู่ได้ฉันก้าวไม้เท้าขอทำนายแบบนี้ชาวราศีพฤษภในท่านผมขอทำนายเลยว่าใครที่เลิกความรักไปเกิน9เดือนคุณเริ่มแข็งแกร่งคุณเริ่มอยู่ได้คุณเริ่มหลุดพ้นคุณเริ่มเห็นแสงสว่างเริ่มเห็นสิ่งดีแล้วนะครับเริ่มเห็นสิ่งดีเริ่มจุดประกายเทียนเริ่มรู้แล้วว่าเราฝันร้ายเนี่ยก็เพราะเราทำดีกับเขาเราฝันร้ายเนี่ยเราเสียใจเนี่ยเพราะเรารักเขามากเพราะเคยมีสิ่งดีร่วมกันมานะครับเราคิดถึงเขาเรารักกันแต่ไพ่เป็นที่บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหลุดพ้นจากฝันร้ายเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหลุดพ้นจากความเจ็บปวดความเสียใจหรือความผิดหวังหรืออยู่กับมันให้ได้เนี่ย ไพ่เป็นที่บอกว่าก้าวไม้เท้าอ่ะคนรักคุณจะกลับมาเห็นโต๊ะทำงานเหรียญเห็นไหมครับไม้เท้าถ้วยดวงจันทร์เห็นไหมครับคนรักของคุณจะกลับมานึกถึงความทรงจำความสุขของคุณเองอ่ะไม่เหมือนกับการที่คุณร้องไห้คุณเสียใจเขาไม่นึกถึงคุณหรอกแต่พอคุณเลิกร้องไห้คุณเลิกเสียใจหรือว่าการที่เราผ่านมันไปได้แล้วเนี่ยเขาจะกลับมานั่งคิดถึงความรักความดีที่คิดถึงสิ่งดีที่คุณทำเอาไว้อะแต่เห็นไหมครับคุณจดเทียนแล้วคุณเริ่มมีความสุขแล้ว ฉันทำนายเลยว่าตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยชาวราศีพฤษภจนถึงสิ้นปีเนี้ยคุณอาจจะหลุดพ้นจากความเจ็บปวดหลุดพ้นจากความเสียใจ นะครับหลุดพ้นจากการที่เหมือนกับฝันร้ายแล้วมาอยู่กับความจริงอาจจะพบเจอความสุขพบเจอที่ของเรานะครับเริ่มมีความประสุขเริ่มมีสิ่งที่เราต้องทำแล้วเริ่มเห็นแสงสว่างเริ่มเห็นสิ่งดีที่เราทิ้งเอาไว้แล้ว นะครับ ไพ่ใบนี้ก็เลยเหมือนกับคนรักของคุณก็เหมือนกับการที่เป็นก้าวไม้เท้าเช่นกันผมเลยทำนายว่าคนรักชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ย ที่เขาทำร้ายคุณในวันนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้อยู่หรอกตอนที่คุณร้องไห้อะวันที่คุณเสียใจวันที่คุณมีน้ำตาเขาอาจจะไปไหนก็ไม่รู้เขาอาจจะทำร้ายคุณเขาอาจจะไปอยู่กับใครหรือคุณอาจจะทรมานกับการที่เขาทำร้ายคุณไว้หนักมากเลยหรือใครก็ตามอาจจะผ่านความเจ็บปวดมาเยอะเรื่องราวของความรัก นะครับแต่ก้าวไม้เท้าทำนายแบบนี้ครับเขามีการคิดถึงคุณเขามีการกลับมานั่งมองคุณทีหลัง กลับมานั่งมองคุณเห็นคุณค่าเห็นสิ่งดีๆเห็นความสุขของเขาเห็นตอนที่เขาอยู่คุณละทีหลังนะกลับมาเห็นใจเห็นความมั่นคงเห็นสิ่งดีๆเห็นการช่วยเหลือจากคุณนะครับในวันที่คุณเดินออกมานั่นเอง ฉันก้าวไม้เท้าหมายความว่าคุณแข็งแกร่ง จากการที่คุณฝันร้ายนั่นแหละแข็งแกร่งจากการที่คุณร้องไห้แข็งแกร่งจากการที่คุณเจ็บปวดผิดหวังเสียใจจากการที่ถูกทำร้ายนี่แหละ ตอนนี้ก็เลยทำนายว่าตอนนี้ชาวราศีพฤษภท่านเนี่ยตั้งแต่นี้เป็นต้นไปตั้งแต่กรกฎาคมเป็นต้นไปคุณเริ่มหลุดพ้นเริ่มออกมาเริ่มห่าง นะครับเริ่มปล่อยปัญหาเป็นไปตามดวงชะตาแล้วเริ่มอยู่กับความเป็นจริงเริ่มทำใจกับความเจ็บปวดนะครับเริ่มชินชากับความเจ็บปวดที่มันทำร้ายเราแล้วถามว่าเจ็บไหมเจ็บมากเสียใจไหมเสียใจมากคิดถึงเขาไหมก็คิดถึงรักไหมก็รักแต่มันรอไม่ได้แต่มันอาจจะเหมือนกับรอมานานแล้วก็มี ก็เลยกลายเป็นเหมือนกับก้าวไม้เท้าหมายความว่าพอคุณออกมาพอคุณแข็งแกร่งจนหลุดพ้นนั่นแหละแข็งแกร่งจนหลุดพ้นแข็งแกร่งจนเหมือนกับ คนรักของคุณเนี่ยกลับมาเห็นแปดเหรียญเลย กลับมาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขานั่งปั้นรูปปั้นตั้งทำสิ่งดีๆอ่ะ เลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีพฤษภพอคุณเริ่มแข็งแกร่งคุณเริ่มยิ้มได้เห็นไหมครับจากคนที่ร้องไห้คนที่ฝันร้ายคนที่เจ็บปวดเนี่ยใครเลิกลาคนรักไปเกิน9เดือนผมทำนายเลยว่าคุณจะแข็งแกร่งขึ้นคุณจะกลับมามั่นคงขึ้นกลับมาอยู่ได้ขึ้นกลับมาดีขึ้นกลับมาฮิวตัวเองมากขึ้นกลับมาทำสิ่งดีให้กับตัวเองมากขึ้นกลับมาเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้นน่ะ มันก็เลยทำเหมือนกับทำนายเลยว่าชาวราศีพฤษภคุณแข็งแกร่งจนเหมือนกับหลุดพ้นแข็งแกร่งจนเหมือนกับ มั่นคงแข็งแกร่งจนเหมือนกับการเป็นคนที่ดีพอเลยอ่ะเขากลับมานั่งเห็นคุณค่ากลับมาเสียดายกลับมาเห็นสิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้อ่ะกลับมาเห็นความพยายามที่คุณเคยทำเพื่อเขานั่นเอง ฉัน8เหรียญขอทำนายแบบนี้นะว่าเขารู้นะครับว่าคุณทำอดทนรักเขาเจ็บปวดเสียใจรอคอยเขานานแค่ไหนก็มีหรือคิดถึงเขามานานแสนนานอดทนกับเขานะครับมานานแสนนานแค่ไหนเชื่อมั่นในความสัมพันธ์ของกันและกันมานานแค่ไหนอ่ะแล้วคุณเป็นคนที่รักเขามาก8เหรียญเป็นคนที่มั่นคงเสมอต้นเสมอปลาย นะครับยังคงรักเขาอยู่ไหมแน่นอนแต่อาจจะเหมือนกับเจ็บจนชินเจ็บจนรอนานจนเหมือนกับมันอยู่กับความเป็นจริงได้แล้วอะเติบโตขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นเข้มแข็งขึ้นจนเขากลายเป็นเหมือนกับมาเสียดายคุณมาเห็นคุณค่าคุณนะแข็งแกร่งจนหลุดพ้นจนเขากลับมาเสียดายกลับมาเห็นคุณค่าคุณนั่นเอง แต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือ The World ครับ ทำนายแบบนี้ไว้ก่อนเลยว่าคนรักคุณไม่ใช่เห็นคุณค่าคุณนะ ถามว่าเขาอยากจะบอกอะไรคุณบ้างในนาทีตอนนี้ถ้าเกิดใครเป็นแบบนี้เลิกราคุณรักไปเกิน9เดือน มันคือการที่เหมือนกับตอนที่เขาเห็นว่าคุณเนี่ยประกายสีทองอะ มีความสุข เริ่มเห็นสิ่งดีๆนะครับคุณอาจจะมีเจอความรักครั้งใหม่คุณอาจจะเริ่มต้นใหม่คุณอาจจะมีความสุขในที่ของคุณคุณอาจจะเหมือนกับแข็งแกร่งจนมีความสุขด้วยตัวของเราเองเลยนะหรือแข็งแกร่งจนเหมือนกับเรามีความรักใหม่ๆเข้ามามีความสุขเข้ามามีสิ่งดีๆเข้ามาตั้งมากมายเรื่องการเงินการงานชีวิตที่ดีเลย มันก็เลยทำนายแบบนี้ได้ว่าชาวราศีพฤษภท่านเนี่ยใครเรื่องราวของเราไปเกิน9เดือนผมพร้อมทำนายว่ามีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆมีการเริ่มต้นความสุขสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาเช่นการเงินการงานหรือความรักจากการโซเชียลจากการเกิดใหม่จากการต่างชาติทางไกลนะครับต่างภพเริ่มต้นใหม่เกิดใหม่แต่ไพ่ The World หมายความว่าอะไรคนรักที่เลิกราคุณไปไม่เกิน9เดือนที่มีปัญหากันเนี่ย นะครับกลับมาขอโทษเขาอยากจะพูดว่าขอโทษคุณในวันที่คุณหลุดพ้นนะ ในวันที่คุณแข็งแกร่งในวันที่คุณเหมือนกับไม่เจ็บแล้วอะในวันที่คุณอยู่ได้แล้วอะ ฉันไพ่เป็นที่หมายความว่าขอทำนายเลยว่าคนรักของราศีพฤษภเนี่ย มักจะเป็นคนดีนาทีสุดท้ายอะวันที่มีน้ำตาวันที่เสียใจวันที่คุณอยู่กับเขาทั้งชีวิตก้าวไม่เท้าเห็นไหมครับล้านนาทีที่มีเขาไม่เคยใส่ใจอะวันที่มีน้ำตาเขาไปอยู่กับใครอะคุณก็อยากจะบอกเขาเหมือนกันนะว่าไพ่เก้าดาบมันเจ็บนะมันเสียใจนะหยุดสักทีได้ไหมคำพูดแววตาของหัวใจของเราคืนมาได้หรือเปล่าขอใจของเราคืนอ่ะอย่าเป็นคนดีนาทีสุดท้ายอ่ะนะครับอย่าทำพูดเดิมๆอย่าใช้สายตาแบบนั้นนะครับอย่าทำเป็นดีในนาทีที่เราเจ็บไปแล้วนาทีที่เราเสียใจไปแล้วในนาทีที่เราเหมือนกับอยู่ได้แล้วอะ เพราะไพ่ใบนี้เหมือนกับ The World อะนาทีจากนี้ไปคุณอาจจะเหมือนกับคนที่เริ่มต้นใหม่มีความสุข นะครับหลุดพ้นแล้วอะเช่น The World ขอทำนายแบบนี้ว่าคนเราคุณมักจะกลับมาเป็นคนดีกลับมาขอโทษนะครับกลับมารัก ในนาทีสุดท้ายถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไม่เกิน9เดือนทำนายเลยครับ คนรักคุณจะกลับมาคืนดีจะกลับมาเห็นคุณค่าแข็งแกร่งจนเขาเสียดายอะในนาทีสุดท้าย นั่นเอง ไพ่ใบนี้ก็เลยทำนายครับ Page of Swords หรือเด็กถือดาบ อยากจะบอกชาวราศีพฤษภหรือการแนะนำเลยว่าถ้าเกิดคุณจะตัดใจนะครับคุณต้องตัดให้เด็ดขาดเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าอย่าทำอะไรด้วยอารมณ์คุณอาจจะมีการทะเลาะกันเรื่องอารมณ์คำพูดคำจาหรือเขาอาจจะลืมเรื่องราวเราไปไปหลงผู้หญิงคนอื่นเห็นไหมครับไปสนใจผู้หญิงคนอื่นมากกว่ามีคนใหม่เข้ามา คุณอย่าไปใช้อารมณ์ในการที่ตัดเขาแต่ไพ่เด็กถือดาบหมายความว่าร้องไห้เสียใจกับมันให้ได้อยู่กับมันเนี่ยแหละ นะครับแต่ปล่อยมันไปอยู่กับมันให้ได้อยู่กับความเจ็บปวดความผิดหวังครั้งนี้ให้ได้และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจ็บจนเสียใจจนหมดความรู้สึกจนหมดแรง มันจะทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น มันจะทำให้คุณหลุดพ้นและตัดใจได้เอง เช่นเด็กถือดาบหมายความว่าแบบนั้นครับทำนายว่าเด็กถือดาบถามว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมรักมากไม่อยากจะปล่อยเชือกอันนี้หรอก อยากจะดึงเชือกวิเศษอยากจะเหนี่ยวรั้งเขาเอาไว้อยากจะรั้งเขาไว้เอาไว้อยากจะกอดเขาเอาไว้แต่เห็นไหมครับยิ่งห้ามเท่าไหร่ยิ่งยื้อเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งเจ็บเช่นเด็กถือดาบหมายความว่าถ้าเกิดทะเลาะคนรักอยู่เนี่ยด้วยอารมณ์พูดจาไม่เข้าใจกันทะเลาะกันบ่อยพูดจาไม่ดีใช้อารมณ์ต่อกันเนี่ยคุณอาจจะทำที่ผมแนะนำปล่อยไปก่อน นะครับเจ็บปวดเสียใจทนไปก่อนไม่ต้องทนก็ได้แต่แค่อยู่กับมันให้ได้อะแล้วเมื่อไหร่ก็ตามคุณอยู่กับมันได้เมื่อไหร่อยู่กับความเป็นจริงได้เมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะตัดได้เองเดี๋ยวเราจะเข้มแข็งได้เองและเขาต่างหากล่ะ ที่จะกลับมาขอโทษคุณเหมือนกับที่ไพ่ The World ครับกลับมาตามคุณมันอยู่ที่ว่าคุณเนี่ย จะกลับไปหรือเปล่าเพราะทำนายเลยว่าเด็กถือไม้เท้าเข้ามาหรือ Page of Wands ครับ ทำนายความรักของชาวราศีพฤษภท่านเลยว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีความสุขกับตัวเองด้วยซ้ำ ถ้าคุณหลุดพ้นได้ผมขอทำนายแบบนี้ถ้าเกิดใครเลิกราของเราไปเกิน9เดือน แนะนำว่าอาจจะเป็น The World เด็กถือไม้เท้าการเกิดใหม่การเริ่มต้นใหม่ทำนายว่าคุณอาจจะมีการ เริ่มต้นชีวิตที่มีความสุขไม่ต้องกลัวอะไรแล้วอะไม่ต้องกลัวความเจ็บปวด นะครับเพราะเจ็บขนาดนี้ไม่เคยเจ็บขนาดนี้มาก่อนอะไม่ต้องกลัวอะไรที่มันต้องเจ็บแบบนี้อีกต่อไปแล้วอะ ฉันไพ่ใบนี้คือหมายความว่าคุณเกิดใหม่คุณเริ่มต้นใหม่ นะครับคุณแข็งแกร่งจนหลุดพ้น นะครับแต่เด็กถือไม้เท้าหมายความว่าคุณหน้าตาดีขึ้นพอคุณเริ่มแข็งแกร่งขึ้นไม่ใช่แค่อย่างนั้นนะ การงานชีวิตคุณอาจจะมีคนเข้ามาสนใจ ไม่ต้องกลัวอะไรต่อไปแล้วพร้อมจะผจญภัยพร้อมจะเดินทางต่อเริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามามากมายเริ่มมีส่วนเข้ามาสนใจ นะครับเด็กถือไม้เท้าก็เลยกลายเป็นเหมือนกับการที่เจอตัวเองมีความสุขกับตัวเองหลุดพ้นแล้วมีความสุข ไปต่อแล้วเหมือนกับเห็นหน้าตาตัวเองดีขึ้นย้อมสีผมเห็นไหมครับจากคนที่ทำแบบนี้เศร้าหมองแต่งตัวไม่เป็นปล่อยตัวเองให้เหมือนกับไม่สวยไม่หล่อ กลับกลายเป็นไพ่ขึ้นมาเด็กถือไม้เท้าเริ่มย้อมสีผมเริ่มแต่งตัวสดชื่นเริ่มมีความสุขอาจจะเป็นการกินอาหารออกกำลังกายทำศัลยกรรมการงานดีขึ้นการเงินดีขึ้นชีวิตดีขึ้นเริ่มออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ฉันผมขอทำนายว่าคุณเป็นนักรบที่แข็งแกร่งชาวราศีพฤษภคุณเป็นคนที่แข็งแกร่งมีเสน่ห์หน้าตาดีโปรไฟล์ดีมีคนมากมายอยากต้องการคุณจีบคุณด้วยซ้ำ นะครับเพราะฉะนั้นผมขอตอบเลยว่าคุณหลุดพ้น นะครับและมีความสุข สิ่งดีๆคุณเนี่ยเขารักของคุณเนี่ยมีการที่ชอบคุณแบบไหนเขาเคยชอบคุณแบบนั้นอยู่แล้ว และเด็กถือดาบเข้ามาหมายความว่าคนที่เขาจะเสียใจคุณกับคุณเนี่ยคือเขาเคยรักคุณในสิ่งที่คุณเป็น นะครับเคยชอบคุณเคยรักคุณแบบไหนในสิ่งที่คุณสดชื่นในคุณที่มีความสุข นะครับอย่าไปตามอย่าไปตัดอย่าไปทำอะไรที่แบบวิ่งไล่จับความฝันอีกเลยถ้าเกิดเขาไม่ต้องการเราอะถ้ารู้ว่าความฝันนั้นมันเป็นฝันร้ายอะนะครับ ไพ่ใบต่อมาเป็นการทำนายความรักของชาวราศีพฤษภนะครับในเดือนกรกฎาคมแล้วก็การแนะนำ The Chariot ครับทำนายว่าไพ่ใบนี้หมายความว่าคุณเริ่มขับรถเริ่มออกเดินทางเริ่มยิ้มได้อีกครั้งหนึ่งเลยทำนายว่าไพ่ใบนี้ขอตอบเลยว่าเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยชาวราศีพฤษภคือการหลุดพ้นการประสบความสำเร็จการประสบชัยชนะใครที่เหมือนกับทะเลาะกับคนรักไม่เกิน9เดือนเขาจะกลับมาตามคุณก็จะกลับมาตามรักกลับมาตามครอบครัวคุณอาจจะแต่งงานมีลูกกันเห็นไหมครับเคยท่องเที่ยวเคยเดินทางด้วยกันมาก่อน เคยทำหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกันมาตั้งมากมายอ่ะฉันไพ่เป็นที่หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปล่อย กลายเป็นว่าเขาต้องการคุณอะ อะไรก็ตามที่คุณต้องการยื้อเอาไว้เชือกวิเศษเนี่ยต่อให้เหนี่ยวรั้งเอาไว้เนี่ยมันก็ได้แค่ตัวแต่พอเราปล่อยไปตามโชคชะตาเนี่ยแหละเขากลับมาต้องการคุณเขากลับมาเหมือนกับอยากจะเดินตามคุณเห็นว่าคุณดีขึ้น นะครับต้องการพบเจอต้องการให้คุณเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเป็นความต้องการของเขาอะ กลับมาตามรักคืนสู่หัวใจกลับมาขอโทษกลับมาอยากจะยอมพ่ายแพ้ต่อตัวคุณเองอะพ่ายแพ้ต่อหัวใจพ่ายแพ้ต่อความรักต่อสิ่งดีๆต่อความเขาเรียกว่าอะไร การยอมแพ้ใจคุณอะไรอย่างเงี้ย นะครับเพราะไพ่เก้าไม้เท้า แพ้ใจเพราะอะไรเห็นไหมครับทำสิ่งดีๆขนาดนี้รอเขาขนาดนี้ทำตั้งเงินหลายคนอาจจะช่วยเหลือ support เรื่องเงิน ดูแลอาหารอยู่กันแบบครอบครัว นะครับนอนบ้านหลังเดียวกันนอนคนเดียวมันก็มี นอนกับเขาแล้วก็อยู่กับเขาแบบมีแบบทนกับปัญหาที่เขาทำร้ายเราบ่อยๆก็มีอยู่กับเขามาตั้งชีวิตแล้วเนี่ยนะครับครึ่งชีวิตแล้วเนี่ย นะครับก็มีก็ได้ทำนายว่าเนี่ยเขาจะกลับมาตามคนที่รักที่สุดกลับมาตามความรักของคุณเลยอะเพราะคุณดีกับเขาที่สุดแล้วอะ ไพ่ใบนี้ก็เลยกลายเป็น The High Priestess เข้ามานะครับคุณอาจจะคิดว่าเราไม่มีค่าอะไรคุณอาจจะคิดว่าเราเป็นของตาย แต่ The High Priestess ใบนี้ขอทำนายชาวราศีพฤษภหลายๆท่านว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงกระเทยเกย์หรือเพศที่3นะครับ The High Priestess ครับ ไม่มีใครทำร้ายคุณหรอกนอกจากคำว่าคนนั้นที่เขาไม่เห็นคุณค่าคุณเท่านั้นแหละ แต่คุณเท่านั้นแหละอย่าไปทำร้ายตัวเองอีกทีนึงซ้ำอีกทีนึงเลยเพราะ The High Priestess หมายความว่าคนที่มาดูคลิปนี้ชาวราศีพฤษภเนี่ย ดวงชะตาเด็กถือไม้เท้า The High Priestess อะหน้าตาดีมีความเสน่ห์มีความสุขมีสิ่งดีๆในตัวเองมีความน่ารักความสวยงามในตัวคุณเองอยู่แล้วอะ แต่เห็นไหมครับอย่าให้ตัวเองเนี่ยทำร้ายตัวเองด้วยอย่าให้ตัวเองทำตัวเองแบบไม่มีค่าอะไรอะเพราะ The High Priestess เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีเสน่ห์แต่งตัวสวยเห็นไหมครับเขาเชื่อมั่นในตัวเองแล้วมันดีอะแต่อย่าไปฟังคำพูดหรือคำเจ็บปวดเสียใจหรือใครก็ตามที่ทิ้งเราไปเนี่ยเขาอาจจะไม่เห็นเรามีค่าอะไรอะ แต่ The High Priestess ขอทำนายว่าคุณมีค่าในแบบของคุณคุณมีสิ่งดีๆมากมาย นะครับในแบบของคุณโดยทำนายว่าคุณแบบช่วงนี้มีการประสบความรักการพบเจอความรักจากทางไกลต่างชาติเดินทางทำงาน นะครับซึ่งแบบหลุดพ้นจากความเจ็บปวดจากสิ่งที่ไม่มีค่าอะไรกลายเป็นสิ่งที่ เด็กถือไม้เท้า The High Priestess อะ สิ่งที่หน้าตาดีสำหรับใครสักคนหนึ่งที่เขาสนใจคุณรักคุณที่คุณเป็นหลงเสน่ห์ชอบนิสัยแบบคุณเนี่ยแหละรักคุณที่คุณเป็นแบบนี้รักที่หน้าตาคุณเป็นแบบนี้รักที่เราเป็นแบบนี้ทุกอย่างเลยอะที่เป็นตัวเราอะ เคยทำนายว่าคุณจะพบเจอความรักที่ประสบความสำเร็จนะครับอย่าไปจมปักเสียใจกับสิ่งที่มัน เลิกลากันไปเกิน9เดือนแล้วโดยที่ไม่มีการติดต่อหรือทิ้งเราเป็นของตาย นะครับ ไพ่ใบต่อมา Queen of Wands ครับหรือราชินีถือไม้เท้าทำนายว่าไพ่ใบนี้บอกชาวราศีพฤษภหรือการแนะนำว่าคุณทำเต็มที่แล้วนะคุณพยายามห้ามคนรักของคุณเนี่ยไม่ให้ทำร้ายกันแล้วพยายามทำให้คุณสองคนเนี่ยไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องเจ็บปวดพยายามแก้ไขแล้วนะคุณดูแลเขาดีแล้วนะ ไพ่ใบนี้ก็เลยเหมือนกับคุณเจ็บมาเยอะแล้วนะอยากให้คุณเข้มแข็งเหมือนกับ Queen of Wands เนี่ย ดูแลตัวเองบ้าง ถึงเวลาที่ต้องรักตัวเอง ถึงเวลาต้องดูแลตัวเอง ถึงเวลาที่ต้องเข้มแข็ง ถึงเวลาต้องโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินชีวิตต่อไป นะครับ ต้องเดินต่อไป ต้องอยู่ให้ได้กับความเป็นจริง ไพ่ใบนี้ก็เลยเหมือนกับทำนายว่าใครฝันร้ายหรือเสียใจอยู่หรือตอนนี้ร้องไห้รอใครสักคนหนึ่งอยู่เนี่ย เข้มแข็งเถอะ ผ่านมันไปให้ได้ อยู่กับความเจ็บปวดให้ได้ อยู่กับความเป็นจริงให้ได้ และเนี่ยแหละเขาเรียกว่าการเติบโต นะครับ การเป็นผู้ใหญ่ เหมือนนิทานเรื่องเด็กน้อยผู้โตมากับฝันร้ายอะถ้าเกิดเราแบบขอให้คนช่วยเหลือเราเรื่องฝันร้ายให้เราหลุดพ้นจากฝันร้ายไปอะไม่มีวันที่จะโตขึ้นหรอก ไม่มีวันที่จะเติบโตและเข้มแข็งขึ้นหรอก แต่ถ้าเกิดเราฝันร้ายแล้วผ่านมันไปให้ได้ต่างหากล่ะ อยู่กับมันให้ได้เนี่ยแหละ นั่นแหละเขาเรียกว่าการเติบโตนะครับ เราจะเป็นผู้ใหญ่ที่เข้มแข็ง ไพ่ใบนี้ก็เลยทำนายว่า The Temperance ครับ บทสรุปความรักของชาวราศีพฤษภคือทำนายแบบนี้ว่าคนรักที่เขาเฉยเมยเฉยชาคุณไปเนี่ย เขาเห็นว่าคุณทุ่มเทเขาขนาดนี้เขาก็เลยเฉยชา เขาก็รู้ว่าคุณดีกับเขา เขาก็รู้คุณรักเขามากแค่ไหนครับ ฉันขอตอบเลยว่าเขาอาจจะนิ่งเฉย เฉยชาคุณไป แต่สุดท้ายเขาจะกลับมาหาคนที่ดูแลเขาได้อะเพราะผมนายเลยว่าเขารู้ครับว่าคุณคือความสบายใจ คนที่อดทนกับเขา คนที่ดูแลเขาทั้งชีวิต คอยช่วยเหลือ คอยแก้ปัญหา support ดูแลเขาเรื่องการเงินการงาน อาหารการกินด้วยซ้ำหรือทำอะไรหลายอย่างด้วยกันมาตั้งมากมายอะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขอทำนายเลยว่าเขารู้ แต่ตอนที่เขาจะเฉยชาเฉยเมย ไปสนใจคนอื่น หรือทะเลาะกันเรื่องอารมณ์ นะครับ อยากเอาชนะคุณ แต่เดี๋ยวเขากลับมาเพราะความพ่ายแพ้ความดี พ่ายแพ้ความรักความดีความรักความจริงใจของคุณนั่นแหละ มาดูไพ่ของเขากันดีกว่า10ถ้วยนะครับ ทำนายว่าคนรักของชาวราศีพฤษภท่านเขายังรู้สึกรักคุณอยู่ ใครแต่งงานกันเป็นครอบครัวกันไม่ว่าจะเลิกราไปนานแค่ไหนก็ตามนะทำนายว่าเขาจะกลับมาครับ กลับมาเป็นครอบครัวกลับมาเสียดาย กลับมารักคุณอยากจะกลับมาเป็นเหมือนกับคู่เดิมๆอยากจะกลับมาเป็นเหมือนกับครั้งแรกที่เราเคยรักกันน่ะ ฉันไพ่6ถ้วยกับ10ถ้วยขอทำนายแบบนี้เลยว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปไม่เกิน9เดือน จะกลับมาเป็นคนดีในที่สุดท้าย จะกลับมารักกัน จะกลับมาคืนดี จะกลับมาเป็นครอบครัวกันเพราะสิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้ เพราะความรักที่คุณเคยมีให้กันอาจจะเป็นการแต่งงาน อยู่บ้านหลังเดียวกัน เคยมีความสุขต่อกันมากๆเลยนะช่วงแรกๆอ่ะ6เดือนแรกอย่างเงี้ยอาจจะสร้างชีวิตกันมาเลย ก็เลยทำนายว่าไพ่เดอะมูนครับอาจจะมีปัญหาบางอย่างเรื่องความลับ การโกหก การหลอกลวง การนอกใจ หรือการที่เหมือนกับ ความรู้สึก นะครับ ก็เลยอาจจะมีการทะเลาะกันเลิกรากันไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกคิดได้ จะเสียคุณไปเมื่อไหร่นั่นแหละ แข็งแกร่งจนคุณจะหลุดพ้นอยู่แล้วเนี่ย เขากลับมาเดอะมูนอ่ะ เสียใจ นะครับทำนายแบบนี้แล้วกันเขาจะกลับมาเสียใจ แอบมองแอบส่งไหมแอบมองแอบส่ง เสียดายด้วย เสียดาย10เหรียญครับ เสียดายสิ่งที่มีค่า เสียดายบ้าน เสียดายรถ เสียดายที่คุณเคยดูแลเขา เสียดายความมั่นคง อบอุ่น อ้อมกอดของคุณ ความอบอุ่นของคุณ ความรักของคุณที่มันยิ่งใหญ่มากกว่าเงินทองอีกต่างหากล่ะ ก็เลยทำนายไพ่10เหรียญจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินด้วย ความรักด้วย ความเข้าใจด้วย ครอบครัวด้วย เขากลับมาจนเหมือนกับเขาเสียดายอะนะครับทำนายแบบนี้เลย ค่อนข้างจะออกมาดีมากว่าเขารัก คิดถึง นะครับ รู้สึกเสียใจ เสียดาย แอบมองแอบส่ง ไพ่ oracle ครับ แนะนำชาวราศีพฤษภในเดือนกรกฎาคมว่าเมริดาแนะนำว่าคุณจะเป็นคนหญิงคนแรกที่เข้มแข็งที่สุด แนะนำในเดือนกรกฎาคมให้คุณเนี่ยเข้มแข็งให้ได้ นะครับ จงเป็นนักรบนะครับ เคยพ่ายแพ้นักรบทุกคนเคยพ่ายแพ้หมด คุณก็เคยเจ็บเคยเสียใจเคยร้องไห้มานานแค่ไหนอะไพ่ใบนี้บอกว่าคุณเข้มแข็งให้ได้นะ ผ่านมันไปให้ได้ หรือสู้กับมันให้สำเร็จ คิดซะว่ามันเป็นอุปสรรคที่เราต้องชนะมันนะและผมทำนายเลยว่าคุณจะต้องชนะมันเหมือนกับ เจ้าหญิงคนนี้เมริดาเจ้าหญิงคนแรกของดิสนีย์นะครับ ก็ขอบคุณชาวราศีพฤษภทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ